สวัสดีครับ ผม Siriphot-Service นะครับ วันนี้เราจะมาทำการซ่อมเครื่องทำน้ำร้อนนะครับของ NorthStar ขนาด 8,000 วัตต์นะครับ นี่นะก็คือเครื่องตัวนี้นะครับ ขนาด 8,000 วัตต์นะฮะ <coughs> ลูกค้าบอกว่า มันไฟเข้าแต่เครื่องไม่ทำงานนะครับผม เดี๋ยวเปิดดูด้านในนะครับ <coughs> ด้านในก็จะมีตัวฮีตเตอร์นะครับ ตัว เทอร์โมสตัตนะครับ 2 ชุดนะฮะ แล้วก็ตัว สวิตช์ ปรับแรงดันนะครับ ตั้งค่า เพราะตัวนี้จะมีตั้ง step ได้อยู่ 3 ระดับนะครับ มี 1 2 3 แล้วก็ off <coughs> เดี๋ยวเราทำการเช็คนะครับ เพราะว่า ลองตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับ เปิดน้ำมาแล้ว Pressure Switch ดันไม่ถึงตัว Micro Switch นะครับ ก็คือ น่าจะเกิดจากตัวไดอะแฟรมที่เคยซ่อมเครื่องของ NorthStar ไป ไดอะแฟรมน่าจะเสื่อมสภาพนะฮะ เดี๋ยวเราลองแกะดูก่อน นะครับ สรุปนะครับก็คือมี จากการตรวจสอบนะตอนนี้ทำการแก้ไขแล้วนะฮะ ก็คือเราต้องถอดตัว วาล์วทุกตัวเลยมาทำความสะอาด เนื่องจากว่ามีผงตะกอนนะครับของสนิมเหล็ก ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากท่อน้ำนะครับ เพราะว่าเครื่องทำน้ำร้อนส่วนใหญ่นะครับ ปัจจุบัน ตัวกรองจะไม่มีนะฮะ นี่พอเกิดจากสนิมเหล็กในท่อนะครับ เข้ามาอุดตัน ตัว ท่อ pressure แรงดันนะครับ เราก็ต้องแกะมาทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับ ยังโชคดีนะครับที่แผ่นไดอะแฟรมยังไม่เสียหายนะฮะแต่ก็มีคราบสนิมเหล็กเข้ามาเกาะแล้ว ถ้าเราทำความสะอาดช้ากว่านี้นะครับ สนิมเหล็กก็จะกัดแผ่นไดอะแฟรมทะลุได้นะครับ งั้น ทางที่ดีนะครับสำหรับคนที่ติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ ทาง บริษัทเขาให้ตัวกรองอะไรมาเราควรจะใส่เอาไว้ เพื่อป้องกันความเสียหายของอุปกรณ์ภายในเครื่องนะครับผม ทีนี้ตัวนี้เราก็ จัดการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมประกอบส่งคืนให้กับลูกค้าครับ